จานนี้ของเราจะเป็นแกงเผ็ด ไก่ใส่ฟักนะคะ เป็นอาหารที่ คุ้นเคยทำง่ายเนาะขั้นตอนการทำง่ายๆเลยพริกแกงเอาไปที่สำเร็จมาก็ได้นะ ใส่หัวกะทินะคะ แล้วก็ผัดกับพริกแกง ผัดจนมันแตกมันอะแตกมันคืออะไรพอมันเดือด เดือดปุดๆแล้วเนี่ยจะมีน้ำมันน้อยๆลอยขึ้นมารอบๆตรงรอยปุดๆปุดๆนั้นถือว่าใช้ได้แล้ว แล้วเราก็ใส่เนื้อไก่ลงไปผัดผัดผัดจนไก่สุกให้พริกแกงกลิ่นพริกแกงน่ะเข้าเนื้อนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป เติมด้วยหางกะทิ นะ ปล่อยให้เขาต้มจนเดือดระหว่างนั้นเราก็จะไปปอกฟัก ฟักให้ใช้เป็นฟักแก่ นะคะ อย่าใช้ฟักอ่อน เพราะฟักแก่จะมีความแน่นของเนื้อและมีความหวานนะ แล้วก็มะเขือเปราะนะคะ ปอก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 เสร็จ พอน้ำเดือดได้ที่เราก็ล้างซาวขึ้น แล้วใส่ลงไป ต้มแป๊บหนึ่งประมาณ 3-5 นาทีพอให้มันเดือดนะคะ ผักสุก ปิดไฟใส่ใบโหระพาถือว่าเสร็จแล้ว นะ แกงเผ็ดที่ดีจะมีหน้าแตกมันลอยอย่างนี้ นะ ทานกับขนมจีน หรือ ทานกับข้าวสวยก็ได้ พอใส่ผักเสร็จชิมรสนะคะ ถ้ายังไม่ชอบใจเนี่ยเติมน้ำปลาเพิ่มไปได้ แต่ปกติแล้วพริกแกงเนี่ยเขาจะมีความ เค็มอยู่แล้วให้ระวังเรื่องความเค็มไว้นะ ชิมนะ รสชาติจะมีความ หอมของพริกแกงแตะเข้ามาก่อนเลย เนื้อไก่จะนุ่มเพราะเราผัดกับกะทิ นึกออกไหมมันจะนุ่มมีความนุ่มมีความหอม เผ็ดเจือนะคะ และยิ่งได้กับทานกับฟัก อย่างเงี้ยเนื้อแน่นๆนะ เอาเนื้อแน่นๆเลย อร่อยมากๆเลย ลองดูนะ ไม่ยาก